ตอนนี้นะครับทุกคนได้หมวกแล้วนะครับ อากาศก็ที่จะร้อนนะครับ ตอนนี้เขาก็ตั้งขบวนที่หน้าบ้านผมครับทุกคน และนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับ ทุกคนเด็กก็แย่งกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีบรรยากาศตอนเที่ยงนะครับ วันนี้ผมก็จะถ่ายบรรยากาศงานบวชให้ทุกคนดูนะครับ ทุกคนเพราะว่างานบวชอยู่ใกล้บ้านนะครับ ตอนนี้ก็อีกสักครู่เขาก็จะไปที่วัดกันนะครับ ทุกคนก็จะถ่ายบรรยากาศทุกคนดูนะครับ เพราะว่างานบวชแต่ละที่ก็จะต่างกันนะครับผมก็จะถ่ายบรรยากาศงานบวชแถวบ้านผมให้ดูนะครับ ทุกคนความสนุกสนานแล้วก็ว่าเขาทำประมาณไหนกันบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนรถแห่มาแล้วนะครับ ตอนนี้ขบวนก็เริ่มตั้งนะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะครับ นี่นะครับทุกคนขบวนนะครับ เดี๋ยวเราไปหาหมวกกันก่อนนะครับ ทุกคนตอนนี้ขบวนก็เริ่มมาแล้วนะครับ เพราะว่าอากาศก็จะร้อนครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปหาหมวกใส่นะครับ แล้วก็ไปที่วัดกันนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนได้หมวกแล้วนะครับ อากาศก็ที่จะร้อนนะครับ ตอนนี้เขาก็ตั้งขบวนที่หน้าบ้านผมครับทุกคน เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศทุกคนดูนะครับ ตอนนี้คือขบวนยาวมากเลยนะครับ แล้วก็คนก็มารอแห่กันเยอะมากนะครับ ทุกคน นี่คือภาพบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแห่ไปที่วัดกันนะครับ นี่นะครับ ทุกคนขบวนเริ่มแห่แล้วนะครับ ตอนนี้เด็กก็เยอะมากครับ ทุกคน นี่ขบวนยาวมากเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายบรรยากาศทุกคนดูนะครับ คนก็มาร่วม แห่กันเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็ คนก็เยอะเรื่อยๆครับทุกคนทุกคนเห็นภาพไหมครับ แต่ว่าอากาศก็ที่จะร้อนนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 12 นาฬิกานะครับ ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อน แต่ว่าทุกคนก็ร่วมแห่ไปที่วัดกันนะครับ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับ ทุกคนเด็กก็แย่งกันนะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศความสนุกสนานของภาคอีสานเรานะครับ แถวบ้านผมก็จะประมาณนี้ครับทุกคน อันนั้นก็จะเป็นรถแห่นะครับ ที่อยู่ข้างหลังนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะแห่ไปที่วัดกันนะครับอีวัดอีกสักครู่นะครับ ทุกคนก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้รถก็เริ่มแห่ไปที่วัดกันนะครับ ทุกคนตอนนี้คือแบบเด็กเยอะมากเลยนะครับ นี่ก็คือความสนุกสนานครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่วัดกันนะครับ อีกสักครู่ อันนี้ก็จะเป็นงานบวชกับภาคอีสานใต้นะครับแถวบ้านผมนะครับ แต่ละที่ก็จะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะครับ วันนี้คนก็ใส่ชุดสีขาวกันนะครับ ทุกคน พร้อมที่จะแบบไปวัดกันนะครับเมื่อกี้จับไม้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินไปตรงนี้กันนะครับ ทุกคนนี่คือบรรยากาศด้านบนนะครับ ตอนนี้คนก็ร่วมแห่ไปที่วัดกันเยอะมากเลยนะครับ ขบวนคือแบบยาวมากครับทุกคนตอนนี้เด็กก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ จ๊ะเอ อันนี้ไปงานบวชนะครับ ตอนนี้ขบวนก็ยาวมากเลยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะถึงวัดนะครับ ทุกคนโทรศัพท์ร้อนนะครับ ก็เลยแบบว่ามาอยู่ข้างบนก่อนนะครับ ร้อนไม่สามารถที่จะถ่ายได้นะครับ ทุกคน เดี๋ยวก็จะถ่ายบรรยากาศข้างล่างให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่าไม่สามารถที่จะไปอยู่ตรงนั้นได้เพราะมันร้อนนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศของความสนุกสนานนะครับ ทุกคนแล้วก็ขบวนก็ยาวมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นขบวนด้านหน้านะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินไปนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนมากโทรศัพท์แบบว่าร้อนมากไม่สามารถที่จะถ่ายได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่วัดกันนะครับ เดินไปที่วัดกันนะครับ ทุกคน นี่คือบรรยากาศด้านหลังครับทุกคนเราก็จะแห่ไปที่วัดกันนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับแต่ว่าทุกคนก็เต็มใจที่จะมากันนะครับ นี่ก็คือขบวนยาวมากครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่วัดกันนะครับ คนตอนนี้เราก็อยู่หน้าขบวนเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีพี่อปพรของเรานะครับ มาให้บริการในเรื่องของขบวนครับทุกคน แต่ว่าเส้นนี้เขาก็จะปิดนะครับ ทุกคน ขบวนยาวมากนะครับ เพราะว่าถ้ารถมารถก็อาจจะติดได้นะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นเส้นใหม่ไปทางข้างๆบ้านครับโดยกลางหมู่บ้านแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ไปด้านนู้นนะครับ ตอนนี้ขบวนก็หยุดช้าๆครับทุกคนให้ทุกคนแบบสนุกสนานกันนะครับ ก็ขบวนแบบช้าๆนะครับ เพื่อนช้าๆ นี่ครับบรรยากาศของชาวบ้านนะครับ ทุกคนมาร่วมแห่งานบวชนะครับ ก็ตอนนี้คนก็ค่อนข้างที่เยอะ แต่ว่าตอนนี้แดดก็ไม่ร้อนแล้วนะครับ ทุกคน แต่ว่ารถแห่ก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ ใครที่ชอบความสนุกสนานนะครับ ทุกคนก็ไปอยู่ด้านหลังนะครับ ส่วนคนที่ ไม่ได้ชอบเต้นนะครับ ทุกคนก็มาอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ ซึ่งคนเยอะมากนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้คนก็เอาร่มมาเยอะมากครับทุกคน อากาศร้อนแบบนี้นะครับ ทุกคนคนที่มาแห่นะครับ ก็ให้เอาร่มมาด้วยนะครับ ทุกคนเพราะอากาศเขาจะร้อนนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้อากาศก็ไม่ร้อนนะครับ ทุกคนก็แบบว่าแดดก็ไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าอีกสักครู่แดดก็น่าจะมานะครับ ทุกคนด้วยความที่เป็นเดือนเมษายนนะครับ หลังจากเมษาอากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาก่อนขบวนนะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็เราก็เดินมาก่อนนะครับ ทุกคนเมื่อกี้ผมก็เข้าวัดไปนะครับ เพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อนบริเวณวัดนะครับ ก็มีลูกชิ้นขายแล้วก็มีน้ำขายทุกคนอันนี้เราซื้อน้ำครับแก้วละ10 บาทนะครับ ทุกคนเป๊ปซี่นะครับเพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อน เราก็แบบว่าหิวน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ขบวนเคลื่อนมาเรื่อยๆครับทุกคนแต่ว่าขบวนค่อนข้างที่จะช้านะครับ ทุกคนเนื่องจากว่าเขาใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงแล้วก็บ้านเจ้าของงานนะครับ ทุกคนแล้วก็วัดก็ห่างกันไม่ค่อยไกลครับทุกคนแล้วก็ขบวนก็เลยแบบค่อนข้างที่จะช้านะครับ ก็แบบเล่นกันแบบสนุกสนานนะครับ ตอนนี้คนก็เยอะเรื่อยๆนะครับ ทุกคนเดี๋ยวก็จะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะครับ แต่ว่าอากาศก็จะร้อนนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ ชอบความสนุกสนานนะครับ ทุกคนก็แบบว่ามาร่วมแห่กันเยอะมากนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ทุกคนตอนนี้อยู่หน้าบริเวณวัดแล้วนะครับอีกสักครู่ก็จะเข้าไปบริเวณวัดนะครับ ทุกคนแล้วก็จะเข้าฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้คนก็สนุกสนานนะครับสาเหตุที่ช้าครับทุกคนเพราะว่าเขาใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับเขาจ้างรถแห่นะครับ ทุกคน เดี๋ยวก็ขบวนก็จะเคลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเด็กและหลายคนครับทุกคนเดี๋ยวถ่ายภาพมุมสูงให้ทุกคนดูนะครับ ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนนะครับ ทุกคนแต่ว่าคนก็มาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะมากเลยนะครับ อากาศร้อนไม่แพ้สงกรานต์นะครับทุกคน แต่ว่าเราก็อยากจะมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะครับ ว่าวิถีชีวิตการบวชแถวบ้านเราเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนเพราะว่าแต่ละที่ก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะครับทุกคนดูขบวนช้ามากนะครับ เพราะว่าทุกคนค่อนข้างที่จะสนุกสนานนะครับ แล้วก็ทาง เจ้าภาพเขาก็จ้างประมาณ 3 ชั่วโมงครับทุกคนก็เลยก็อาจจะช้า แต่ว่าเราถึงบริเวณวัดแล้วนะครับ อีกสักครู่เราก็จะเข้าไปฝั่งทางนี้กันนะครับ ทุกคน นี่นะครับเราก็จะอยู่ให้กำลังใจทุกๆคนนะครับสำหรับคนที่มาให้สนุกสนานนะครับ ทุกคนถึงแม้ว่าแดดจะร้อนทุกคนก็ไม่หวั่นนะครับ ก็มาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็มาร่วมแห่ในพิธีบวชกันนะครับ ตอนนี้ขบวนเริ่มแห่มาเรื่อยนะครับ ทุกคน ก็จะถึงบริเวณทางเข้าแล้วนะครับ ตอนนี้คนก็มาเยอะพอสมควรครับทุกคน แต่ว่ารถแห่อยู่ด้านนู้นนะครับ อยู่ไกลมากเดี๋ยวก็จะรอถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขบวนแรกของเรานะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นขบวนที่2นะครับ ทุกคน ส่วน รถแห่นะครับ ก็จะอยู่ไกลพอสมควรเยอะจะซูมให้ทุกคนดูนะครับ วันนี้หลายคนก็ใส่ชุดสีขาวมานะครับ ทุกคนมาแสดงความยินดีนะครับทุกคนมาร่วมขบวนแห่เรากันนะครับ ตอนนี้เด็กเยอะมากเลยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับขบวนแห่ก็จะถึงแล้วนะครับ ทุกคน ทุกคนครับคืออากาศร้อนมากนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาในบริเวณวัดก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ รถแห่ครับทุกคนก็เข้ามาบริเวณวัดแล้วนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ ทุกคนคืออากาศร้อนมากแล้วก็เราทาครีมใช่ไหมครับ ทุกคนแล้วก็เหงื่อก็ลงตาเรานะครับ เมื่อกี้ก็แสบมากครับทุกคนแล้วก็อากาศก็จะร้อนนะครับ ก็เลยแบบ อันนี้ก็น้ำหมดแล้วนะครับ ทุกคนแต่ว่าน้ำก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะร้อนก็เลยไม่เดินไปนะครับ ตอนนี้วัยรุ่นเยอะมากนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ทุกคนภาพบรรยากาศนะครับ ตอนนี้คนเยอะมากเลยนะครับ ทุกคน ตอนนี้นะครับ ทุกคนกำลังจะแห่อ้อมโบสถ์นะครับ3 รอบนะครับ เดี๋ยวรถแห่ก็จะมาเรื่อยครับ ทุกคนก็จะได้เห็นความสนุกสนานของบ้านเรานะครับ ว่าบ้านผมก็งานบวชก็จะประมาณนี้นะครับ ตกใจหมดนะครับเมื่อกี้ อันนี้เด็กมาหานะครับ เราก็จะตามด้วยรถแห่นะครับทุกคน ตามด้วยขบวนสุดท้ายนะครับ ทุกคนก็จะเป็นขบวนรถแห่นะครับ ตามด้วยวัยรุ่นนะครับ ทุกคนแบบว่า เต้นอย่างสนุกสนานมากเลยนะครับ ทุกคนถึงแม้ว่าแดดจะร้อนขนาดไหนแต่ว่าทุกคนก็ไม่หวั่นนะครับ ก็มาให้ความสนุกสนานร่วมกันนะครับ ที่วัดนะครับ เราก็จะอ้อมโบสถ์ประมาณน่าจะ3 รอบนะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็จะมีการแบบตีฆ้องด้วยนะครับ ในขณะที่กำลัง
แล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง เอาน้ำไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี มือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องนึกเสียว่าเอา
ตอนนี้ขบวนก็เริ่มเยอะครับทุกคน ตอนนี้แดดก็อ่อนแล้วนะครับ คนก็ ทยอยไปเรื่อยครับทุกคน นี่ก็คือภาพความสนุกสนานนะครับ เดี๋ยวถ่ายทุกคนดู นี่นะครับ เราก็จะเดินตามไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคน นี่คือภาพงานบวชครับทุกคนอย่างสนุกสนานนะครับแถวบ้านผมก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคน บวชก่อนแล้วก็ตามด้วย ขบวนแห่มานะครับ ที่อยู่ด้านหลังนะครับ นี่เราก็จะเดินข้างหน้ากันนะครับ ทุกคน อุ๊ยตอนนี้เด็กได้เยอะมากเลยนะครับ เงินเยอะมากนะครับ เงินที่เขาห่อไว้นะครับ ที่งานบวชครับทุกคน ตอนนี้เด็กตามเยอะมากเลยนะครับ โอ้ได้เยอะมากเลยนะครับ เจได้ไหม เจได้ไหม ได้ เจไม่ได้ โอ้ได้เยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ขบวนก็เริ่มมาเรื่อยๆนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเข้าร่มก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้แดดแรงมาก ทุกคนตอนนี้คือของเยอะมากเลยนะครับ คนก็รอซื้อเยอะมากครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นน้ำเพราะว่าช่วงนี้อากาศก็จะร้อนนะครับตัวนั้นก็จะเป็นพวกไอติมไอศกรีมนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นนะครับ แล้วก็มีน้ำด้วยนะครับตัวแก้วละ5 บาท10 บาทนะครับ เพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อนก็เลยมีการบริการแบบว่ามาขายที่บริเวณวัดนะครับ ทุกคนสำหรับคนที่แห่เหนื่อยนะครับ ก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับ ทุกคนตอนนี้ขบวนแห่ก็จะรอบที่3แล้วนะครับ ทุกคนอีกหนึ่งรอบก็จะรอบที่3นะครับ นี่ก็คือขบวนแห่อย่างสนุกสนานนะครับ ทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นไอศกรีมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นนะครับ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นขบวนแห่นะครับแบบสนุกสนานเลยนะครับ ทุกคนอีกสักครู่ก็จะขึ้นโบสถ์นะครับ ก็ นี่ก็คือความสนุกสนานของแถวบ้านผมนะครับ ทุกคนก็เป็นงานบวชนะครับแถวบ้านผมก็จะประมาณนี้ครับทุกคนแล้วบ้านของทุกคนเป็นยังไงบ้างครับ ก็สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ทุกคนเดี๋ยวอีกสักครู่ผมก็จะขอตัวกลับก่อนนะครับ เพราะว่าที่บ้านไม่มีคนนะครับพ่อแม่ไม่อยู่นะครับ ไปทุ่งนานะครับเดี๋ยวผมก็จะขอตัวเดินทางกลับก่อนนะครับ ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูคลิปนี้นะครับ บ๊ายบาย